ไอ้เนี่ยตัวร้าน
ตัวร้านมีตั้งนานแล้วเพิ่งมา ต้องผู้สื่อข่าวว่าไหมครับ
ก็รู้สึกว่า ดีนะคะที่ทางสารพัดช่างเนี่ยมา ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะคะ แล้วก็ครั้งนี้มีการจัดทำเค้กแล้วก็ตอนแรกคิดว่าปีนี้สุโขทัยจะไม่มีการทำเค้กจำหน่ายแล้วหรือ
ทั้งท่านผอ.บอกว่าครุภัณฑ์เตาเนี่ยพร้อมนะครับ ความสะอาด มาตรฐานนายอุเทน ปิ่นม่วงท่านผู้บริหารในอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย ท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรัก
เดิมทีเลยมีอยู่แล้ว แล้วก็มีสูตรใหม่ที่คุณครูได้ผลิตขึ้นมา แล้วเราก็ได้เหมือนทำการวิจัยน้อยๆให้กับบุคลากรแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทดลองชิมดู แล้วก็สรุปออกมาเป็นสูตร วันนี้เราได้ใช้สูตรดั้งเดิมของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยที่ผลิตมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว แล้วก็ ในส่วนของคุกกี้ก็เหมือนกัน เราก็ได้เพิ่มปริมาณเข้าไป แล้วก็ในรูปของ ลักษณะของ คุกกี้เราได้เพิ่มเป็นในส่วนของคอนเฟกเพิ่มเติมเข้าไปผลิตขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ฝึกเด็กที่เรียนรู้จากประสบการณ์ และวันนี้เราพยายามจะถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยมาสู่การใช้ชีวิตจริง ก็คือในเรื่องของการ ผลิตจำหน่ายและขาย เพราะเราจะเริ่มทำการเปิดเตาวันที่ 14 คือวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ 28 แล้วก็ราคา จับต้องได้ก็คือไม่แพงไม่สูงเกินกว่าท้องตลาด
นะครับเทศกาลนะครับ เค้กแอนด์คุกกี้วิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยนะครับ
พร้อมนะคะ happy นะคะ1 2 3 happy